เอ่อถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่กล้าลองมาปรึกษาคุณหมอดูก่อนได้อะค่ะ แล้วก็แต่ว่าตอนนี้ก็คือสามารถแปรงได้ คือแบบเหมือนกับดีดีกว่าเดิมเยอะอะค่ะ อ่ามั่นมั่นใจมากขึ้นค่ะ ชื่อเบญจาอังกาบละอองนะคะ ก็ทำงานบริษัทเป็นพนักงานออฟฟิศนะคะอาพอดีว่าใส่ฟันปลอมข้างหน้าสองซี่คือนานแล้วค่ะ แล้วก็ไม่อยากใส่แล้ว แล้วพอดีเห็นที่ทำงานเขาก็มี ทำรากฟันเทียมด้วย ก็เลยสนใจเลยมาปรึกษาแพทย์นะคะ วันนี้เดินทางมาจากรามคำแหงอะค่ะ รู้จากใน YouTube แล้วก็พอดีค้นหาเกี่ยวกับเรื่อง ทำรากฟันเทียมอะค่ะ พอดีเห็นใน YouTube เยอะมาก <laughs> แล้วก็ แบบเหมือนมีความเชื่อมั่นนะคะว่าน่าจะน่าจะ ทำแล้วดีหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ ดีมากเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าไปไหนแบบสบาย เมื่อก่อนอะเวลาแปรงฟันอะเราต้องแบบไปแอบแปรงในห้องน้ำหรือแบบอายอายคนอื่นเขา แต่ว่าตอนนี้ก็คือสามารถแปรงได้ คือแบบเหมือนกับดีดีกว่าเดิมเยอะอะค่ะ อ่ามั่นมั่นใจมากขึ้นค่ะ อืมก็คือราคานะคะ ก็อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน ตอนนั้นใช่ไหมคะ แล้วก็เชื่อในมือคุณหมอ แล้วก็การเดินทางก็ง่ายค่ะ เอ่อถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่กล้าลองมาปรึกษาคุณหมอดูก่อนได้อะค่ะ แล้วก็รู้สึกว่ามีความมั่นใจมากขึ้น ก็สามารถมาที่ที่เดอะเดนท์มาปรึกษาได้นะคะ